โอ้โหเต็มเต็ม ตุ๊กกี้วงแดงเนี่ยฮะสามหนึ่งตรงตัว
เป๊ะ
สุดสุด เลขคัมภีร์หวยเด่นสามมาตรงเอาวงกลมให้เขาหน่อยฮะสามหนึ่งตรงตรงโอ้โห คัมภีร์หวยไปต่อไปกันต่อครับ เลขคัมภีร์หวย ตอนนี้ต้องถามว่า ตัวตึงแล้วล่ะนะเป็นตัวโชคแล้วล่ะเลขคัมภีร์หวยนะครับเป็นตัวโชคนะอ่ะดูผลงานงวดที่แล้วครับ เด่นสาม สามมาจริง ออกตรงๆสามหนึ่งนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นปักหมุด ดูที่ เลขเด่นนะฮะ อ่ะดูดีๆที่เลขเด่นมันจะใช่หรือเปล่านะงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้ดูให้ชัดๆครับ เด่นสุดคือเลขเจ็ด เน้นให้สุดๆคือเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะฮะ อ่ะก็เข้าทางนะที่มีกูรูท่านหนึ่งแอบกระซิบว่าหลักหน่วยมีเลขสามหลักหน่วยมีเลขห้าก็เข้าทางนะฮะเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด ลุ้นที่บนล่างนะฮะส่วนตัวรอง หกสาม หกห้า หกแปดตัวกันก็ดูเอานะฮะ อ่ะทีนี้มาดูสามตัวครับ มันจะเป็นไปได้หรือไม่มันจะใช่หรือเปล่า อ่ะดูตัวเน้นก่อนนะฮะห้าเจ็ดสามอ่ะเข้าทางนะฮะ ห้าเจ็ดห้า ใช้ได้นะฮะ อ่ะผมจะดูเฉพาะ หลักหน่วยมีเลขสามหลักหน่วยมีเลขห้าเท่านั้นก่อนนะฮะหนึ่งหกสาม หนึ่งหกห้าประมาณนี้นะฮะ อ่ะคุณผู้ชมจะตาม หรือไม่ตาม นะจะตามหรือไม่ตาม จะชอบหรือไม่ชอบ อยู่ที่ตัวคุณผู้ชมแล้วฮะอ่ะเก็บมาให้ครับจากอาจารย์พลขอนแก่นเนี่ยฮะกับ คอลัมน์นี้นะฮะคอลัมน์นี้นะเดี๋ยวจะกลับไปคอลัมน์หน่อยสัญญาณภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลขคัมภีร์หวยนะ มันอาจจะเบลอเบลอไม่ชัด แต่ก็ขอให้ไปออกจริงนะ เลขคัมภีร์หวยถ้าตามดีๆตามจริงๆมาหลายงวดแล้วฮะเอาไปต่ออ่ะมาดูนะฮะ ดูในเล่มกันต่อก็น่าสนใจแล้วล่ะสำหรับเลขคัมภีร์หวยเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ อ่ะในเล่มมีอะไรที่ให้เราน่าสนใจเอามาดู
อืม
มาดูในส่วนของ เลขผีบอกก่อนโฟกัสที่ผีบอกก่อน โฟกัสที่ผีบอกนะหกห้าหนึ่ง สองหกแปดนะฮะแล้วก็สองสี่สองแปดหกหนึ่ง หกห้านี่ผมตามอยู่เด้อ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหกผมตามอยู่บอกไว้ก่อนเลขผีบอกกับเลขสร้างบุญตามอยู่นะฮะบางงวดเลขผีบอกก็ใช่ก็ถูกนะฮะบางงวดก็พลาดก็ผิด อ่ะตามกันไปสำหรับคนที่ชอบนะฮะอ่ะว่ากันไปทีนี้มาดูครับ คอลัมน์นี้ฮะน่าสนใจหรือไม่อย่างไรนะฮะเลขอาจารย์ ศิลา
ที่มา
นะเลขอาจารย์ศิลาหรือว่าเลขมหาลาภนั่นเอง อ่ะรอบนี้งวดนี้ จะใช่หรือไม่ในเมื่อเขาให้เด่นเจ็ด คุณผู้ชมก็สังเกตหลายๆคอลัมน์ที่ผ่านมา ในนิตยสารมหาลาภนะฮะว่าใครให้เด่นเจ็ดบ้างที่มันจะจริงหรือเปล่าก็รอผลนะครับอ่ะเด่นสุดคือเลขเจ็ดนะฮะรองคือสามกับสี่ สามกับสี่ชอบมาคู่กันบ่อยเหลือเกินนะฮะในคอลัมน์นะฮะ อ่ะทีนี้มาดู สามตัวความน่าจะเป็น ความน่าจะใช่นะฮะเลขเด่นสุด ชุดสามตัวก็วางให้ทั้งหมดแปดชุดมาจริง ถ้ามาจริงถือว่าสุดนะฮะมันก็เคยแตกสามตัวโต๊ดแตกสามตัวตรงมาแล้วนะครับสำหรับ เลขมหาลาภอาจารย์ศิลาทีนี้มาดู สองตัวนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะมาดูสองตัว ถ้าเจ็ดสวยสุดก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด อาจจะจับผิดก็ได้นะ เนาะแต่ว่าก็มีห้าอยู่นะทำไมไม่ให้เจ็ดสามเขาก็เลยมาให้สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ดนะเนี่ยถ้ามาไม่มาเจ็ดสามจะมาสามเจ็ดเขาว่านะเขาว่าอ่ะก็ดูกันเอานะฮะทั้งหมดทั้งมวลเบิ้ลมีเจ็ด เจ็ด สาม สามนะสาม สามนะสี่ สี่อ่ะดูกันให้ชัดๆนะฮะแล้วก็แคปกันไว้ดูผลงานงวดที่แล้วครับ
อันนี้ของงวดที่แล้ว
เป็นยังไง
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
อันนี้ มาหกมา
ให้หก หกมาให้หนึ่งหนึ่งมาเป็นคู่โต๊ด
ใช่
อ๋ออ๋อมาหก อ๋อมาหก ข้างบนมันสามห้าหกไงล่างมันสามหนึ่งใช่ไหม นะก็ว่ากันไปนะฮะตัวเลขจาก อาจารย์ศิลาคอลัมน์เลขมหาลาภนะฮะอ่ะไปกันต่อครับ นะฮะ ก็เลขผีบอกผ่านไปนะฮะ เนาะ โฟกัสโทรศัพท์อาจจะเบลอๆนิดหน่อยอ่ะให้ดูกันแบบ จุกๆกันหน่อยนะฮะอ่ะเอาแบบเน้นๆเลย งวดที่แล้วบอกได้เลยว่า หืดขึ้นคอ ลุ้นกันสุดๆสำหรับ สลากสัญจรจังหวัดตราดนะฮะมหาเลขธงชัยงวดที่แล้วเอาตุกี้มาเทียบดูดิงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมันออกสามหนึ่งใช่ไหม
สามหนึ่งใช่
สามหนึ่งกับห้าหก
ห้า
มันก็
มันไม่มา
มันไม่มาเลยอะฮะ
แต่งวดมันก็น่าตามต่อนะ
มัน มันมันไม่เคยหลุดอะแต่มันก็หลุดแล้วมันเป็นสัจธรรมนะฮะมีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้น รอบนี้งวดนี้คุณจะตามหรือไม่จะใช่หรือเปล่านะฮะสวยสุดคือเลขเก้าครับ รองคือเลขแปดครับเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้าเนี่ย เก้าห้านะฮะเก้าเจ็ด นะก็ว่ากันไปนะฮะ อ่ะสวยสุดนะฮะเลขรองครับ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดลุ้นที่บนที่ล่างซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบลุ้นได้หลายรางวัลทีนี้ดูตัวกันครับเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เอาแค่ตัวเดียวให้มาก่อนเถอะมาหาเลขธงชัย นะงวดที่แล้วมันหลุดนะรอบนี้ไม่ได้หวังอะไรเยอะขอแค่เก้ามาขอแค่แปดมาก็แล้วกันไอ้ส่วนคู่ท้ายของแถมเนาะมหาเลขธงชัยไปต่ออ่ะดูกันต่อไปนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูครับ เจ้าพ่อ มหาลาภให้เด่นห้า ให้รองสองกับหนึ่งนะมาดูชุดสามตัวครับ มันมันยากนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าชุดสามตัวโคตรยากเลย นะฮะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของชุด ชุดสองตัวกันบ้างมีอะไรกันบ้างนะชุดสองตัวบนล่างชอบหรือเปล่าในส่วนของห้านะครับห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าหนึ่ง สองเก้า สองแปด สองเจ็ด สองห้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งสี่แต่ว่าผลงานงวดที่แล้วเขามาตัวกลับ นะฮะเขามาตัวกลับอาดูผลงานนะเจ้าพ่อมหาลาภ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
งวดที่แล้วมาจริงนะฮะ
มาตัวกลับ
มาตัวกลับนะฮะเอาดูชัดๆนะหกห้า ชัดๆแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะฮะ มาจริงฮะ
มีแต่เฉียดสามตัว
เกือบแตกสามตัวนะฮะ
หกห้า
ถ้าสองเป็นสามเนี่ยสามตัวแตกนะฮะสามตัวโต๊ดนะฮะ ไม่ธรรมดาเจ้าพ่อมหาลาภไปต่อนะฮะถือว่าได้ไปต่อนะฮะ
นี้
โอ้โหมาจริงนะหกกับหนึ่งมาจริง
ใช่
อ่ะไปกันต่อครับภายในเล่มมีให้ลุ้นครับสนุกกับแนวคิดสนุกกับแนวทางการคำนวณจากกูรู ต่างๆหลายๆท่านหลายๆคน นะก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกเนี่ยฮะเปิดไว้เลยฮะคุณทุกกี้
เหล็กไหล
พุทธคุณเลขเหล็กไหลแจ่มสุดคือเลขสามนะฮะรองคือเลขสองมีสามอะไรครับสามสี่ สามห้า สามหก สามแปดรองเนี่ย รองสองสี่นะเลขประจำตระกูลคุณทุกกี้นะฮะ สองห้า สองหก สองแปด ดู หลายหลายกูรูหลายหลายอาจารย์ที่ SURINTV ให้มาแล้วสามตัวเนี่ย ให้มาแล้วสามตัวเอ๊ะยังไงไปตรงกับเลขไหนเอ๊ะถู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 อ่ะถูใช่ชัด ถูมันก็ไม่ชัดอ่ะพยายามถูอ่ะทุกกี้ช่วยเอามือมาถูให้หน่อยใช่เลขประจำตัวคุณอ่ะถูหน่อยฮะ อ่ะถูหน่อยฮะเอาอะไรมาใส่อีกตัวให้มันมันออกสามตัวนะก็ว่ากันไปอ่ะเอาว่ากันไปตามชอบนะผลงาน โอ้โหผลงานงวดที่แล้ว
มาไหม
ห้ามาฮะ
สามมาไหม
มาฮะ
ช่วงนี้คอลัมน์นี้จะเป็นพระเอก
จะเป็นพระเอกนะพุทธคุณเลขเหล็กไหลช่วงนี้เขาจะเป็นพระเอกนะฮะ
ใช่
อ่ะดูดีๆนะตำแหน่งตรงนี้ คือสองห้านะ เอาแสดงว่าตุ๊กกี้ จะซื้อสองสี่สี่สองไม่ได้ตังค์สิต้องมาซื้อเลขที่โจ้ตามตลอดชีวิตก็ถูกกับเขานะได้เงินกับสองห้าห้าสองอยู่นะ ตำแหน่งเนี่ยสามหนึ่งอันนี้สองห้าอ่ะว่ากันไปตามความเชื่อแต่ละบุคคล อ่ะหน้าสุดท้ายเราเปิดไว้เลยฮะ
อืม
เปิดไว้เลยฮะ คือทั้งหมดทั้งมวลฟันธงก็น่าสนใจ นะฟันธงอันนี้สองมาหนึ่งเจ็ดกับแปดเนี่ยน่าสนใจอยู่แล้วแล้วก็ฟันธงตัวนี้ น่าสนใจอ่ะตุ๊กกี้มาเทียบมาเคียงฮะ อ่ะฟันธงใหญ่ก่อนมันมีฟันธงใหญ่กับฟันธงเล็ก นะฮะมันมีเล็กกับใหญ่เอาฟันธงใหญ่กับฟันธงเล็ก เป็นยังไง
ฟันธงสองมาหนึ่งก็
เข้าไหม โอ้สองมาหนึ่งมาจริงฮะแสดงว่างวดนี้มีเจ็ดกับแปดให้เห็นแหละ
มา
นะฮะอ่ะอาจารย์ประสิทธิ์ก็หลุดไปงวดนี้จะตามหรือไม่ จะใช่หรือเปล่าก็ก็ดูนะฮะ
นี่นะ จะไปสิ
เอาเฮ้ย อย่าดูถูกอาจารย์ประสิทธิ์นะ <laughs> มาจริงนะห้าหกเลขให้แค่นี้แล้วมาตรงตัวถือว่าสุดนะอ่ะปรบมือให้อาจารย์ประสิทธิ์นะฮะสูตรประสบการณ์ อ่ะไปกันต่ออ่ะทีนี้มาดูหน้าสุดท้ายครับ อ่ะคุณผู้ชมงวดที่แล้วเอามาเทียบเลยทุกกี้ ผมบอกให้คุณตามเนี่ยฟันธง เนี่ย คุณก็ไม่ตามกันถ้าคุณตามฟันธงเลขสามชุดบนล่างเนี่ย แล้วได้ตังค์เนี่ยเอาจริงๆไหม เนี่ยสามหนึ่งสามห้าสามเก้าเนี่ยตามแค่นี้เอาดูชัดๆดูให้เต็มตานะอ่ะดูให้เต็มตาเลยเนี่ย ฟันธงเนี่ย ชัดๆเลยสามหนึ่งสามห้าสามเก้าแล้วมาตรงตัว รวยไม่รวยถามหน่อย นะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านถ้าชอบจริงๆไปต่อตามต่ออ่ะงวดนี้ดูชัดๆดูชัดๆถ้ามีห้านะ โอ้โหเข้าท่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยน่าสนใจนะห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ยน่าสนใจนะเอาลองดูนะฮะลองดูอ่ะแล้วเดี๋ยวคอลัมน์อื่นจะน้อยใจฉันก็ให้เหมือนกัน ทำไมไม่สนใจอ่ะดูกันเอานะเทียบอันนี้คืองวดวันที่ หนึ่งกันยายนอันนี้คืองวดวันที่สิบหกกันยายนนะฮะดูกันเอานะฮะว่า
หนึ่งกันยา
ชอบคอลัมน์ไหน ใช่หรือเปล่าจะถูกหรือไม่ ไม่มีใครตอบได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะรอผล ที่การออกรางวัลกองสลากดีกว่านะครับสิบหก กันยายนนี้รู้เรื่องนะฮะให้ดีๆฮะหนึ่งกันยายนเนาะแมนบอ อ่ะดูฮะหน้าปกครับห้าแดงแจ๊ด หกเกือบแตกสามตัวนะฮะสองห้าหกอันนี้มันออกจริงๆอ่ะสามห้าหก เกือบนะฮะอ่ะดูกันดีๆนะฮะเลขหน้าปกเดี๋ยวมาดูรอบนี้งวดนี้มา ไป สิบหก กันยายนเป็นยังไงฮะมีเลขสาม มีเลขหกเนี่ยฮะสามอะไรครับ สามศูนย์ สามหนึ่งสามห้าอ่ะวงกลมไว้ที่สามห้าก่อนอ่ะหกห้าวงกลมไว้ที่หกห้าก่อนอ่ะหกแปดหกเก้าอ่ะทีนี้มาดูฮะ อือหือ ศูนย์หนึ่งสามดูนะหนึ่งสามสามหนึ่งออกไปแล้วนะฮะสามอะไรครับ ถ้าจะว่าไปนะไอ้สามสองมันดังมากไง เออสามอะไรก็ว่ากันไปเอาดูกันไปไปดูในเล่มครับ สามหนึ่งตรงตรง สุดสุดฟันธง มาแล้วนะฮะมหาลาภมาแบบรวดเร็วทันใจครับงวดสิบหกกันยายนมาแล้วอ่ะคุณผู้ชมสังเกตนะฮะ โชคลาภสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์มงคลสิ่งเร้นลับ อ่ะทุกคนครับ รอบนี้งวดนี้งวดสิบหกกันยายนเป็นเล่มที่แปดร้อยแปดสิบแปดตุกี้โอ้โหเหลือเชื่อเห็นไหมฮะ แปดแปดแปดเลขเปลี่ยนชีวิตแสดงว่าในนี้ จะต้องมีเลขเปลี่ยนชีวิตแน่ๆอ่ะไปดูในเล่มกันครับอ่ะไปดูในเล่มนะฮะ อ่ะรอบนี้งวดนี้จะเป็นยังไงเส้นทางของการเป็นเศรษฐีรวยทั่วหน้าอ่ะก็ดูกันเอานะฮะสำหรับรางวัลที่หนึ่ง ร้อยสิบหน่วยสำหรับเลขท้ายสองตัวเลขล่างสิบหน่วยดูกันเอานะฮะอ่ะไปกันต่ออ่ะดูในเล่มนะฮะมีอะไรที่ น่าสนใจยังไงกันบ้างแล้ววันนี้เรารีวิวเราเทียบเคียง ผลงาน งวดที่ผ่านมานะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นะฮะก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขนี่แหละเรื่องราวของความเชื่อสายมูอ่ะเปิดแล้วฮะคุณผู้ชมครับให้แบบดูแบบจะๆไปเลยนะฮะเอาฟ้าประทาน นะฮะอ่ะรีวิวฟ้าประทานนะฮะอ่ะตัวเต็งคือเลขห้าเหมือนงวดที่แล้วห้าก็มาจริงนะฮะ มันมาสามห้าหกใช่ไหมงวดที่แล้ว อ่ะรอบนี้งวดนี้ฟ้าประทานให้มาแบบนี้ฮะ อ่ะให้มางวดนี้อ่ะเดี๋ยวเทียบก่อน ตัวเต็งคือเลขห้าตัวรองคือเลขสี่นะไปลุ้นบนล่างนะฮะห้าสาม ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า ตัวรองครับ ไปลุ้นบนล่างเช่นกันซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบลุ้นได้หลายรางวัลนะสี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้านะส่วนตัวกันนะสองสาม สองหก สองเจ็ด สองเก้าขอชมครับ ผลงานงวดที่แล้วเป็นยังไง
เป็นยังไง
งวดที่แล้วตัวเต็งให้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งมาจริงฮะ เอาแสดงว่างวดนี้ตัวเต็งเลขห้า เลขห้าจะมาจริงหรือเปล่าแต่ว่าคู่ท้ายจะมาผิดหรือจะมาถูกก็รอผลนะครับ ขอบคุณฮะฉบับที่ แปดร้อยแปดสิบแปดแล้วนะฮะเดินทางมาไกลเหมือนกันสำหรับ นิตยสารเล่มหนึ่งนะที่ชื่อว่ามหาลาภแน่ไม่แน่ ก็แน่บ้างไม่แน่บ้างมีให้รวยกันเห็นเห็น มีให้รวยกันเห็นเห็นเน้นกันสุดๆนะ แล้วก็ให้กันแบบชัดๆเลยภายในเล่มนะฮะอ่ะขอบคุณพี่ใหญ่นะฮะเจ้าของ นิตยสารมหาลาภขอบคุณหุ้นส่วนญาติธรรมและคณะสายบุญ SURINTV ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะขอให้มีสติ ขอให้มีโชค ขอให้มีลาภขอให้ร่ำรวยโชคลาภขอให้รวยเงินทองซื้ออะไรก็ขอให้มีโชคซื้ออะไรก็ขอให้รวยนะฮะอ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ